เอาเอานะเอาน้ำไปไหม โอเคครับ เราไปถ่ายรูปงานวันนี้พูดพูดอะไรครับผมเป็นไงบ้าง
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Panasonic นะคะก็คือไดร์เป่าผมรุ่น เอ็น เอ ศูนย์ เจ ค่ะที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมของเรานะคะใครที่ผมแห้งผมทำสีบ่อยหรือว่ากลัวผมสีเฟดนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะกับรุ่นนี้ค่ะ
พิเศษยังไงบ้างฟังก์ชันไหนที่เรารู้สึกว่าว้าวจังเลยในนี้
ถ้าสำหรับไดร์นี้นะคะสิ่งที่ว้าวก็คือตัวไดร์เลยค่ะคือเขาให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมของเรามากกว่ารุ่นเก่าแล้วก็ในรุ่นนี้นะคะเขาก็ใส่โหมดมาหลายโหมดมากเลยแล้วมีโหมดหนึ่งที่เตยชอบมากๆก็คือโหมด skin ค่ะคือเขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราด้วยหรือว่าเวลาเราทา skincare ลงไปแล้วเราเปิดโหมด skin แล้วก็เป่าที่หน้าเนี่ยก็จะช่วยผลัก skincare เข้าสู่ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
แสดงว่าแก้ปัญหาเรื่องผมเสียได้
แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมแล้วก็ทำให้สี fade ช้าลงใครที่ผมเปราะผมเขาเรียกอะไรนะคะแตกปลายก็จะช่วยชะลอได้ค่ะ
อันนี้คือบินไปไทยครับ
ใช่ค่ะบินไปถ่ายตัวตัวที่ที่เห็น
เป็นไงบ้างตอนที่ไปไทย ตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าคือปกติตัวเราทำงานก็จะทำงานที่ไทยถ่ายทุกอย่างที่ไทยนะคะแต่ครั้งนี้พอได้ไปที่นู่นเราได้ไปเจอทีมงานที่ญี่ปุ่นเราได้ไปเจอ เค โอ แอล ที่เป็นคนมาเลเซียได้เพื่อนใหม่ด้วยชื่อคุณโคอี้ค่ะก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่างเหมือนกัน
ได้สัมผัสก่อนใครเลยในนี้
ได้สัมผัสก่อนใครเลยค่ะแล้วก็ได้ไปลุยที่ Panasonic Omotesendo ซึ่งเป็นเหมือนเป็น shop beauty ที่ใหญ่ของเขาอะค่ะได้ไปเห็นนวัตกรรมต่างๆของทาง Panasonic ด้วยแล้วก็ได้ไปจับ อุปกรณ์ทำผมแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ beauty ของ Panasonic อีกหลายๆตัว
อาครับแค่เลยครับได้ดีๆแบบนี้
ค่ะก็ฝาก Panasonic เอ็น เอ ศูนย์ เจ ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาไดร์เป่าผมสำหรับคนที่ผมแห้งเสียมากๆหรือว่าใครเพิ่งทำสีผมมาเราไม่อยากให้ผมสี fade เร็วแนะนำเลยค่ะ
อัปเดตหน่อยลูกคดีที่ตำรวจเคยแจ้งความมาเป็นยังไงบ้างคืบหน้าไหม
ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะไม่ได้มีคน ไม่ได้มีคนมามาแจ้งอะไรกับเราเพิ่มอะค่ะแต่ก็แต่ก็ตัวเตยเองกับคนรอบข้างมากกว่าที่ก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้น
แล้วหลังจากที่เราแจ้งความไปหลังจากนั้นก็คือไม่มีแล้วหายไปหมดเลย
ไม่แน่ใจว่าไม่มีหรือว่าเราเราไม่เห็นนะคะแต่ตัวเราก็พยายามรัดกุมกับพวกเอ่อเอกสารหรือว่าข้อมูลต่างๆมากขึ้นก็เท่าที่เราจะทำได้แต่เตยเชื่อว่า ก็ยัง ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆกับมิจฉาชีพประเภทนี้ก็เห็นพี่ๆดาราหลายๆคนก็ออกมาทยอยแบบเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราว่ามันอันตรายเหมือนกับมิจฉาชีพอะไรมันมาใหม่รูปแบบแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา
อันตรายมากๆค่ะแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งเลยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีสติมากสำหรับข้อความต่างๆหรือว่าสิ่งที่ เราเห็นในในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรอ่ะมันควรแบบโอเคตั้งสติพิจารณานิดนึงไม่ว่าจะลิงก์ไหนหรือว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเตยด้วยนะคะหลายๆเรื่องเลยที่หลายๆคนโดนกันตอนนี้ก็ต้องระวังให้มากขึ้น
อัปเดตเรื่องนี้บ้างเราแต่งงานกี่ปีแล้วครับเรา
แต่งงานมันประมาณเข้าปีที่ ปีที่สี่แล้ว
ไม่รู้จำไม่ได้อุ้ยแรงมากแรงมาก
น่าจะเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
เออเออแต่คนก็ชื่นชมความหวานของพวกเราสม่ำเสมอใด
ค่ะ
ๆอย่างเธอรูปที่เธอส่งส่งไปตื่นมาส่งเขาตอนเช้าอันนั้นก็คนก็คือฮาก็ตื่น
ก็ตื่นมาส่งค่ะตื่นมาส่งจริงๆแล้วก็ แล้วก็หลับต่อจริงๆ ก็ตื่นแล้วเราก็ทำพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะ
แรงมาก เออมันมันยังไงปกติต้องตื่นตอนเช้าเลยเหรอ
ก็ก็ถ้าแบบเป็นเวลาที่พี่ปั๊บทำงานเช้าอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสเราก็จะแบบตื่นมาส่งถ้าเราไม่ได้ถ่ายละครหรือว่าอะไรก็จะตื่นมาส่งเขาเพราะว่านานๆทีเขาจะออกจากบ้านเช้า ก็จะเรียกว่าเฮ้ยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานิดนึงว่าแบบเออเดินมาส่งแล้วนะ
เขาก็ตื่นมาส่งในปกติมันต้องแบบทำกับข้าวหรืออะไรสิแล้วตื่นมาแค่นั้นเหรอ
จริงๆก็มีทำกาแฟกาแฟแล้วแต่เขาไม่ได้ถ่ายไงเห็นไหม
อ๋อ
บอลค่ะบอลพี่ๆทุกคนขอความเห็นใจ
เออมันมันรักก็ยังเสมอต้นเสมอปลายไงอย่างว่ามันมีทะเลาะกันอยู่ไหมหรือว่ายังไงบ้าง
โอ้แต่ว่าเรื่องทะเลาะกันเรื่องต้องคุยกันปรับตัวกันมันก็ต้องปรับตัวตลอดสำหรับความสัมพันธ์ของคนสองคนในความคิดของเตยแต่ว่าแต่ว่าเราสองคนโชคดีอย่างหนึ่งคือมีอะไรก็คุยกันพยายามคุยกันให้ได้มากที่สุด
แต่คนก็ลุ้นไงมีน้อง มันเป็นยังไงมันพักรอลุ้นสเปิร์มเขาด้วยนะ เขาไปตรวจมายัง
ยังค่ะพี่ปั๊มยังไม่ได้เช็คเลยแต่คือก็ คือตอนนี้คนรอบตัว ที่ใกล้ใกล้ตัวมากๆเริ่มมีกันแล้วแล้วเราก็เริ่มเหมือนแบบ มีความลังเลว่าแบบเอ๊ะ มีไม่มีดีนะ ก็ต้องรอลุ้นค่ะ
มันยังไม่ final อีกเหรอมันก็คือก็คือว่ายังไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจ
ก็ยังไม่ยังยังไม่แน่ใจจะบอกว่าไม่อยากมีเลยสำหรับตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคนั้นแหละแต่ตอนนี้ก็แบบ โอเครอถ้าหลายๆอย่างลงตัวพร้อมเมื่อไหร่ก็คงก็คงมี
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราได้คุยกันเล่นๆมีคุยกันเล่นๆไหมเออถ้าฉันมีลูกอะไรเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ก็ จริงๆพี่ป๊อปก็เหมือนเริ่มอยากมีแล้วก็เริ่มอยากมี
เออใช่ไหม
ก็ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน
อ้าวแต่เขาบอกว่าเราแข็งแรงที่ไม่แข็งแรงคือตัวเขาเหรอ บอกเราแข็งแรงดีสุขภาพแข็งแรงดีพร้อมมี
จริงๆตัวเขาแข็งแรงนะตัวเตยตัวเตย
เอาละตัวกันละ
จริงๆตัวเขาแข็งแรงค่ะเฮ้ยแข็งแรงนะแต่แค่ว่าเหมือนว่าเราก็ยังพอก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้อยากมีอ่ะเราก็ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ว่าแบบต้องไปหาหมอจริงจังอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
แต่จะไปหาหมอปรึกษาหมอจริงใจไหม
คือจริงๆเตยปรึกษามาแล้ว
อ่ะก็เลยรอดไป
ใช่ก็เริ่มเริ่มปรึกษาแล้วแล้วก็เหมือนก็ต้องก็ต้องดูแลอู่ของเราให้ดีด้วยอย่างเงี้ยก่อนที่จะมี
ของเราโอเคแต่พี่ปั๊บยังไม่ไปหายังไม่ได้ไป
พี่ปั๊บยังไม่ได้หาของเราก็ต้องก็ต้องดูแลต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็แบบ มีโรคนิดๆหน่อยๆที่เป็นโรคแบบเป็นของผู้หญิงปกติ
แล้วแล้วเรามีเราเร่งเขาบอกว่าไปหาได้แล้วไหมพี่ปั๊บสักทีไปได้รู้จะได้รู้ว่ามันยังไงต่อ
ไม่อะไม่เลงชิวๆละกันคือเตยรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่อยากไปเร่งรัดเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชิล
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าแต่ตอนนี้ไม่อยากมีแล้วอยู่มันเปลี่ยนใจว่าเอ๊ะลังเลอะไรเงี้ยเออจุดไหนที่เรามีไหมมันเป็นจุดพีคไหม
ๆจุดที่เวลา เหมือนเราเห็นเพื่อนเราเพื่อนสนิทของเราอย่างเงี้ยเขาเริ่มตั้งครรภ์พร้อมๆกันเราก็เริ่มรู้สึกว่า เออจริง ๆ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ ดูต้องเป็นเรื่องซีเรียสมากหรือว่าต้องเครียดอะไรมากขนาดนั้น แล้วก็ เราก็มองว่าโอเคถ้าวันนี้เราเรามีความสุขหรือว่าการที่ การที่เราเราจะท้องแล้วเราแบบเออเราน่าจะ happy นะแค่นี้แต่ว่ามันก็โอเคแล้วแบบพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น
หรือว่ามีแล้วถือเคสอยู่ยังไม่บอกไม่ใช่
ยัง
อ่ะอ่ะเออเราลุ้นกันเนอะเราลุ้นกัน
ยังค่ะยัง ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเตยเหรอฮะ